จาก The Standard Wealth นะครับผมที่สรุปข่าวมาเนาะ Breaking นะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วผมเนี่ยสรุปข่าวมาให้ฟังนะฮะแต่พูดตรงนะผมไม่งงชิบหายเลยนะผมว่าแม่งจะเอาอะไรกับชีวิตกันแน่นะครับผม ไอ้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้จนผมรู้สึกว่าแม่งเอ้ยแม่งปล่อยแม่งไปเถอะให้แม่งสรุปก่อนนะ ก็ อ่าอันนี้คือเคาะแต่ยังไม่ได้สรุปนะฮะยังไม่ได้เข้าผ่านครม.อนุมัตินะครับผมซึ่ง แม่งอาจจะเปลี่ยนอีกก็ได้นะฮะซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าเออแม่งทำอะไรก็ทำไปเถอะนะครับผมประเทศแม่งเละเทะหมดแล้วนะฮะ เออ ข่าวนะครับผมในส่วนของกรรมการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับข้อสามตัวนะครับเงินเดือนเกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับผมหรือเงินฝาก หนึ่งแสน บาทขึ้นไปเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น เงินฝาก ห้าแสน บาทขึ้นไปนะครับผม ไม่ได้นะครับผมคิดว่านี่คือมาตรการของคนรวยนะครับผมคนที่มีตังค์นะฮะเงินฝาก หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนี่ไม่เรียกว่าเป็นคนมีตังค์นะครับในสังคมไทยนะฮะ เรียกว่าคนชนชั้นกลางนะครับผมจนถึงระดับล่างนะครับผม คนรวยนะฮะในประเทศเรานะครับผมต้องมี ห้าล้าน สิบล้านขึ้นนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่ามาตรการอันนี้เป็นมาตรการที่ใช้คำว่าคนรวยไม่ได้นะครับผมส่วนเงินเดือนเกิน สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น นะครับผมเอาจริงๆแล้ว ผมรู้สึกว่าเงินเดือนเกิน สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น นี่เออ ห้าหมื่น นี่ผมว่ารับได้นะ สองหมื่นห้าพัน นี่ผมมองว่า ถ้าใครอยู่กรุงเทพนี่ใช้เดือนชนเดือนเลยนะ ชิบหายครับเงินแม่งไม่มีเหลือนะฮะแต่จริงๆแล้ว สองหมื่นห้าพัน ก็เป็นเงินเดือนที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ว่ากันไป ให้เฉพาะผู้ยากไร้นะครับผมพร้อมส่งให้กรรมการชุดใหญ่ตัดสินใจนะครับผมซึ่งผมว่ามองว่า เขาผู้ยากไร้นะครับผมเขาไม่มีนะฮะโทรศัพท์แม่งก็ไม่มีนะครับผม คือเราเข้าใจแหละครับผมหลายคนอาจจะงงๆนะครับผมกับเรื่อง Digital Wallet นะครับผมซึ่งผมเคยพูดไปแล้วล่ะนะครับผมในคลิปผมนะครับผมผมจะมาพูดอีกครั้งให้เข้าใจนะครับผมว่าทำไมเขาถึงอยากจะทำเป็น Cryptocurrency นะครับผมบล็อกเชนนะครับผมไม่ใช้เป๋าตังนะครับผมที่มีคนลงทะเบียนไปแล้วกว่า สี่สิบ สี่สิบ ล้าน คนขึ้นป่าวะประมาณนี้แหละผมจำตัวเลขจริงๆไม่ได้นะครับผม คือถ้าเป็นเป๋าตังนะครับผมมันสามารถเรียกเงินคืนทันทีได้นะครับผมแล้วก็เป็นเงินบาทที่เป็นตัวค้ำนะฮะแต่บล็อกเชนนะครับผมมันถือเป็นตัวหนึ่งที่อยู่บนอากาศนะครับผมซึ่งผมมองว่าโอกาสในการที่จะ ทุจริตนะครับผมมีค่อนข้างสูงนะครับผมแต่ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งนะครับผมว่าคนเรานะครับผมมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ามโนสำนึกนะครับผมอันสุดแสนน้อยนิดนะครับผมซึ่งผมก็เข้าใจแหละครับผมว่าต่อไปในอนาคตเรานะครับผมเราอาจจะต้องเช่าบ้านอยู่นะครับผมเหมือนชาวฮ่องกงสิงคโปร์นะครับผมหรือประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะครับผมที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะครับผมซึ่งในอนาคตเราอาจจะเจอแบบนั้นได้นะครับผม สรุปมาตรการนะครับผม หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม เขาคงจะต้องแจกคนที่ ยากไร้นะครับซึ่ง เรายังไม่ได้บทสรุปของคำว่าเฉพาะผู้ยากไร้ซึ่งอาจจะเป็นคนที่มีเงินเดือนต่ำกว่า สองหมื่นสี่พัน ก็เป็นได้นะครับผม <laughs> คือผู้ยากไร้ นะคือผู้ยากไร้ในโนสำนึกคนที่เขาคิดไว้ อืม คุณคิดยังไงครับผม ลองมาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับผมความรู้สึกของคุณนะครับผมผมอยากรู้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆกันเดี๋ยวผม เอาตรงนะผมไม่ค่อยอยากสรุปหาเหวอะไรเลยนะครับผมสำหรับรัฐบาลชุดนี้นะเพราะว่า ตอนที่ผมจะทำคลิปนะมันก็เปลี่ยนอีกแล้วตอนคลิปมันก็เปลี่ยนอีกแล้วมันก็เปลี่ยนอีกแล้ว พูดตรงนะ <laughs> ผมปวดหัว ช่างแม่งนะครับผมก็ว่ากันไปโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงถ้าได้ผลสรุปจริงๆมานะผมจะเอามาพูดคุยกันนะครับผมแต่ณปัจจุบันนี้ถ้าคุณเจอเกณฑ์นี้ไปคุณรับได้ไหมนะครับผมมาเล่าสู่ฟังกันไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ